สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ คลิปนี้หน่อยก็จะมาตามสัญญานะคะว่าจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่าน้องวัวที่หน่อยส่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนมีอยู่สองตัวนะคะ เพื่อนๆมีตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ตัวนี้คือตัวผู้นะคะ ตัวแรกนะคะ แล้วหน่อยจะเล่า ให้เพื่อนๆได้ฟังดูรายละเอียดไอการรับเงินสองสองตัวนี้นะคะ ว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ และได้กำไรหรือขาดทุนหรือยังไงนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ พาไปให้ดูตอนนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเรียงลำดับจากตัวผู้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ติดตามหน่อยในช่องก็จะเห็นตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกอ้วนมากเลยนะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคา สองหมื่น บาทนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ซื้อมาในราคา สองหมื่น บาท ถ้ารวมๆกับขุนมานะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบห้า เดือนนะคะ เพื่อนๆ พอมารอขุนอีกสามเดือนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วมาดูกันนะคะ ว่ายอดเงินได้เท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ มาดูตัวแรกนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้คือตัวผู้นะคะ เป็นชื่อของแม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ขุนวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เพื่อนๆ ชำแหละก็ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ คือเต็ม สิบสอง เดือนนะคะ น้ำหนักเมื่อขุน สี่ร้อย นะคะ น้ำหนักเมื่อเข้าชำแหละนะคะ หกร้อยสี่สิบแปด นะคะ เป็นน้ำหนักซากออกมาเป็นสามร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ซากได้ ห้าสิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าออก ออกดีมากเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ซากนะคะ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบห้า ก็ไอ้ ถือว่าน้อยนะคะ แต่ถ้า ห้าสิบห้า ขึ้นนะถือว่าใช้ได้นะคะเพื่อนๆ สรุปการใช้การขุนของตัวนี้นะคะ สิบสอง เดือนนะคะ ได้น้ำหนักเพิ่มอยู่ สองร้อยสี่สิบแปด นะคะ อัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ หก ขีดต่อวันนะคะ คือ ศูนย์จุดหกสี่ กิโลกรัมต่อวันนะคะ เกรดสามนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ได้เกรดสามนะคะ นี่คือรายละเอียดของน้องวัวตัวผู้นะคะ ตัวแรกนะคะ แล้ว สรุปแล้วยอดตัวนี้ก็คือได้ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ถ้าตีเฉลี่ยซื้อจากโคจากสมาชิกนะคะ ตรงหมายเหตุนะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ เพื่อนๆ เรามาดู กันว่าหักอะไรไปบ้างนะคะ ของน้องวัวตัวนี้นะคะ ก็มีหักค่าหุ้นนะคะเพื่อนๆปกติหนึ่งตัวเขาจะหักค่าหุ้น ไว้เลยนะคะสามร้อยหกสิบบาทนะคะค่าธรรมเนียมเช็คเราก็ต้องเสียเองนะคะไม่ใช่สหกรณ์เสียให้นะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆหลายคนเข้าใจผิดนะคะคิดว่าสหกรณ์ออกค่าเช็คให้นะคะ ที่จริงไม่ใช่นะคะ เราเป็นคนเสียเองนะคะค่าเช็คเจ็ดบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หักค่าเนื้อด้วยนะคะสมาชิกได้ ได้เนื้อกลับบ้านด้วยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะประมาณสองกิโลนะคะเพื่อนๆรวมยอดสุทธิที่ได้เงินกลับบ้านนะคะคือ แปดหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะตัวนี้นะคะคือน้องวัวตัวผู้นะคะตัวแรกนะคะตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมา สองหมื่น ถ้วนนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะเราก็มาหักค่าอาหารด้วยนะคะ สองหมื่น นะคะตัวละ สองหมื่น นะคะเพื่อนๆก็จะมีต้นทุนอยู่ สี่หมื่น นะคะตัวนี้นะคะก็จะเหลือให้หน่อยอยู่ สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ก็ถือว่าโอ้ได้เยอะอยู่นะคะน้องวัวตัวนี้หมานๆค่ะ แต่บางตัวก็ไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าแต่ตัวนี้คือหน่อยนำเสนอมีแต่ตัวอ้วนๆนะคะแต่อีกหน่อยก็จะมีตัวผอมนะคะตัวที่ไม่ค่อยกินอาหารจะมีอยู่ สามถึงสี่ ตัวนะคะเพื่อนๆแต่เราก็มาเฉลี่ย เฉลี่ยรวมกันนะคะก็โดยรวมแล้วก็อยู่ได้อยู่นะคะไปค่ะเดี๋ยวหน่อยจะพาไปดู รายละเอียดของน้องวัวตัวที่สองนะคะว่าได้กำไรเท่าไหร่นะคะได้ ยอดขายเท่าไหร่นะคะไปค่ะไปดูกันค่ะ มาดูตัวที่สองนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะตัวนี้หน่อยตีราคาเมื่อซื้อมา สามหมื่น นะคะเพราะหน่อยซื้อมาเป็นสองแม่ลูกนะคะตัวลูก สองหมื่นแปดพัน นะคะ วันนี้เราไปดูยอดขายของตัวเมียตัวนี้ด้วยนะคะก่อนตัวลูกนะคะไปค่ะไปชมกันค่ะว่าจะได้กำไรเยอะไหมนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือตัวที่สองนะคะเป็นตัวเมียนะคะตัวนี้น้ำหนักจะเบาก่อนตัวผู้นะคะตัวนี้คือ น้ำหนักเมื่อเข้าชำชำแหละนะคะอยู่ที่หกร้อยยี่สิบเก้านะคะเป็นซากออกมาอยู่สามร้อยสี่สิบแปดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ซากได้ ห้าสิบห้าจุดสามสาม ก็ถือว่าใช้ได้นะคะถ้าห้าสิบห้าขึ้นนะคะ สรุปนะคือก็คือขุนได้สิบสองเดือนนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ การเจริญเติบโตก็สองร้อยยี่สิบเก้ากิโลกรัมนะคะ เฉลี่ยก็คือวันละห้าขีดนะคะ ตัวนี้ได้เกรดสามเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนี่คือรายการรายละเอียดนะคะ การใช้อาหารมาตรฐานขยายพันธุ์โคโคสะอาดอะไรก็เนี่ยค่ะได้นะคะ เรามาดูยอดรวมนะคะยอดรวมตัวนี้จะได้น้อยกว่าตัวนั้นนะคะเพราะตัวนี้น้ำหนัก เบากว่านะคะได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปดูรายการหักของข้างหน้าอีกนะคะอีกหน้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆคือตัวนี้นะคะ ยอดขายได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆก็ต้องมาหักค่าอาหารหักค่าอาหารส่วนนี้ก็คือ เป็นค่ากากน้ำตาลบ้างนะคะแล้วก็ค่าอาหารเม็ดด้วยนะคะเพื่อนๆช่วงหลังๆมานี้หน่อยได้เอาอาหารเม็ดด้วยนะคะเพราะสหกรณ์มีกฎเงื่อนไขให้ออกมาบอกว่าให้ใช้อาหารสหกรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็หักค่าหุ้นนะคะค่าเช็คนะคะ แล้วก็มีค่าเนื้อด้วยนะคะที่สมาชิกได้นำกลับใจนะคะประมาณสองกิโลนะคะราคาสี่ร้อยนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วน้องวัวตัวนี้เหลือกลับบ้าน เจ็ดหมื่นสี่สิบเอ็ด บาทนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะต้นทุนที่หน่อยซื้อเข้านะคะอยู่ที่ สามหมื่น นะคะเพื่อนๆตัวนี้ สามหมื่น บาทและเรามาหักค่าอาหารอีกนะคะ สองหมื่น บาทนะคะก็จะเป็น ห้าหมื่น นะคะคือต้นทุนของน้องวัวตัวนี้นะคะ ห้าหมื่น แล้วก็ยังเหลือให้หน่อยอยู่นะคะ สองหมื่น นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะตัวได้เยอะได้น้อยบ้าง แต่ก็ยังไม่มีตัวที่ขาดทุนนะคะนอกจากจะเหตุสุดวิสัยคือป่วย ได้ขายออกนอกระบบนะคะตัวนั้นก็คือก็ค่อนข้างจะ ขาดทุนนะคะตัวนั้นนะคะแต่แต่ก็ไม่ค่อยมีนะคะส่วนมากความเสี่ยงของแบบนั้นก็คือไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆสรุปแล้วสองตัวนี้ให้กำไรอยู่ หกหมื่น นะคะเพื่อนๆถ้ารวมกันตัวนั้น สี่หมื่น ตัวนี้ สองหมื่น นะคะก็เป็น หกหมื่น นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะคือรายได้ของโคขุนนะคะแต่ตัวนี้คือหน่อยนำเสนอคือเป็นวัวอ้วนๆที่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆแต่ตัวที่ผอมๆก็มีอยู่นะคะรอติดตามกันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์รับชมคลิปให้จบด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ